รากพืช หัวใจใต้พิภพที่หล่อเลี้ยงชีวิตทั้งต้น รากพืชคืออวัยวะสำคัญที่มักถูกมองข้าม แต่แท้จริงแล้วมันคือระบบหล่อเลี้ยง และฐานรากที่ทำให้พืชอยู่รอด และเติบโตได้อย่างมั่นคงบนโลกนี้ หน้าที่หลักของรากมากกว่าแค่การยึดเกาะ รากพืชไม่ได้มีแค่หน้าที่ยึดลำต้นเท่านั้น แต่ยังทำหน้าที่ทางชีววิทยาที่สำคัญ คือการดูดซึม ขนราก เป็นเซลล์ผิวรากที่ยื่นยาวคล้ายเส้นขนเล็กๆ นับล้านเส้นบริเวณปลายราก ขนรากเหล่านี้ช่วยเพิ่มพื้นที่ผิวในการดูดซึมได้อย่างมหาศาล ทำให้พืชสามารถดูดซึมทั้งน้ำและธาตุอาหารที่ละลายอยู่ในดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ การเลือกสรร รากมีความสามารถพิเศษในการเลือกดูดซึมเฉพาะธาตุอาหารที่พืชต้องการ และควบคุมปริมาณการดูดซึมตามความจำเป็นของต้น การยึดเหนี่ยว รากทำหน้าที่เป็นระบบค้ำจุนที่แข็งแรง โดยหยั่งลึกลงไปในดิน และแผ่ขยายออกไปรอบๆ เพื่อตรึงลำต้นให้ตั้งตรง และต้านทานแรงลม และแรงโน้มถ่วง ไม่ให้พืชล้มลง การสะสมอาหาร ในพืชบางชนิด รากจะปรับเปลี่ยนโครงสร้างให้มีขนาดใหญ่ขึ้น เพื่อทำหน้าที่เก็บสำรองอาหารที่พืชสังเคราะห์ได้ ในรูปของแป้งหรือน้ำตาล ตัวอย่างที่เรารู้จักกันดีคือ มันสำปะหลัง แครอท และมันเทศ
โครงสร้างภายในของราก ท่อลำเลียงชีวิต โครงสร้างภายในของรากมีการจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบ เพื่อรองรับการลำเลียงสารอาหาร เช่น 1. Epidermis ชั้นนอกสุดของรากที่มีขนรากยื่นออกมา ทำหน้าที่ป้องกันอันตรายและดูดซึม 2. Cortex ชั้นที่อยู่ถัดเข้ามา มีหน้าที่เก็บสะสมอาหารสำรองชั่วคราว 3. Endodermis ชั้นที่กั้นระหว่างคอร์เทกซ์และท่อลำเลียง ทำหน้าที่ควบคุมทิศทางการไหลของน้ำและสารอาหารก่อนเข้าสู่ระบบลำเลียง เพื่อให้แน่ใจว่าสารนั้นๆ เข้าสู่ท่อลำเลียงอย่างถูกต้อง 4. สตีลหรือแกนกลาง เป็นบริเวณที่มีท่อลำเลียงหลักอยู่ ไซเลมเป็นท่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงน้ำและธาตุอาหารจากรากขึ้นสู่ใบ โฟลเอมเป็นท่อที่ทำหน้าที่ลำเลียงอาหาร คือน้ำตาลกลูโคสที่สร้างจากใบลงมาสู่ราก และส่วนอื่นๆของพืช
3. ประเภทของราก การปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมมีดังนี้ รากแก้ว คือรากหลักมีขนาดใหญ่และยาว หยั่งลึกเพื่อหาแหล่งน้ำและสร้างความมั่นคง รากฝอย คือรากขนาดเล็กจำนวนมาก งอกออกมาจากโคนต้นแผ่กระจายใกล้ผิวดิน มักพบในพืชใบเลี้ยงเดี่ยว รากพิเศษ คือรากที่งอกออกมาจากส่วนอื่นที่ไม่ใช่รากเดิม หรือปรับเปลี่ยนหน้าที่ เช่น พืช กล้วยไม้ โกงกาง ต้นไทร เคล็ดลับสำหรับเกษตรกร การดูแลรักษารากพืชให้แข็งแรง คือพื้นฐานของการทำเกษตรที่ประสบความสำเร็จ 1. การระบายน้ำ ดินที่ระบายน้ำได้ดี จะช่วยให้รากได้รับ แก๊สออกซิเจน เพียงพอต่อการหายใจทำให้รากไม่เน่าเสีย 2. การบำรุงธาตุอาหาร ธาตุอาหารบางชนิด เช่น ฟอสฟอรัส P มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการส่งเสริมการเจริญเติบโตของราก และการสร้างรากใหม่ 3. การไม่รบกวนดิน การพรวนดิน หรือการจัดการที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้รากเสียหายได้ ควรหลีกเลี่ยงการรบกวนบริเวณรากมากเกินไป
สรุปแล้วเราควรเข้าใจการทำหน้าที่ของราก โครงสร้างรากให้ดีก่อนที่เราจะปลูกพืชนั้น การบำรุงจะง่ายขึ้นถ้าเราเข้าใจการทำงานของพืช สุดท้าย ใครชอบความรู้ดีๆ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ